สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆจะได้ดูกันชัดๆนะครับเปิดมาด้วยนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับโชคดีพิมพ์ใหญ่ปีสามสองนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขียนมะโกรนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมผมได้มาพร้อมกันแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลังหนูหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามสองนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมหลังหนูนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สองนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผมดูพิมพ์นี้กันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สามใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายเหมือนกันนะครับแต่เนื้อนะครับผมก็จะออกเป็นสีขาวๆนะครับพี่ๆองค์เมื่อกี้จะเป็นสี ออกสีดำๆนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขที่สามนี้นะครับนี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาเชือกถักนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมเป็นปิดตาเชือกถักนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดหนังหรือว่าวัดสะพานสูงนะครับแต่ผมได้มาพร้อมกันแบบนี้นะครับผมสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับถ้าแยกนะครับผมผมให้องค์ละสี่ร้อยนะครับพี่ๆแต่ถ้าคู่กันนะครับผมลดพิเศษให้เลยนะครับผมสององค์นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับมาดูที่ผิวองค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นปิดตาเชือกถักนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมก่อนนะครับผมนี่นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้เลยนะครับถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สี่องค์ที่สองนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผมนี่นะครับ มีสององค์นะครับผม ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมนี่นะครับเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเตารีดนะครับ พิมพ์เล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมปีสองพันห้าร้อยห้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับ รายการที่ห้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเตารีด หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ หกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมนี่นะครับ ใบหน้านะครับผมนี่นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เอ่อ รายการนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับหลวงเจ้าสัวนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นพระเจ้าสัวนะครับหมายเลขแปดนี้นะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัย พี่ๆกันด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับผมเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นกรุวัดไหนนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระนอนแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าวัดระฆังหรือเปล่านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับดูกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ สี่ ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่เก้าใน อี พี นี้นะครับผมวันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสี่ห้าศูนย์นะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อยิดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับผมเหรียญหลวงพ่อยิดนะครับหมายเลขที่สิบนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรวงข้าวนะครับหลวงพ่อยิดนะครับผมรุ่นสร้างศาลาการเปรียญนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ หลวงพ่อยิดนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆก็จะมีเป็นรูปภาพเก่าอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมสองรายการนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับชุดนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับจะประกอบไปด้วยเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปภาพเก่าแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆก็จะมีเป็นเศษผ้าจีวรนะครับผมนี่นะครับ เครื่องรางนะครับผมของเอ่อที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นเอ่อด้ายสายสิญจน์ด้วยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ ตะกรุด คู่นะครับชาตรีหลวงพ่อกลั่นวัดพยานการามนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมเป็นตะกรุดชาตรีคู่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ให้ในราคาพิเศษเลยนะครับผมตะกรุดชาตรีคู่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผม ถ้าได้สนใจนะครับผมก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับ มากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้านะครับหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับองค์นี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้ผิวถือว่าสวยงดงามเลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขที่ สิบสาม แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระ หมายเลขที่สิบสี่ใน อี พี นี้นะครับผมดูนะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผม ท่านใดชอบใจนะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆยินดีนะครับยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับผมพระผงหลวงปู่เผือกขุดสะนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระผงหลวงปู่เผือกขุดสะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับหมายเลขนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับพี่ๆสำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์แปดสิบปีนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับรายการนี้นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรนะครับผมวรวิหารปีสองห้าหนึ่งหกนะครับนี่นะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นปีพศสองสี่หกเก้านะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระหลวงพ่อกลั่นนะครับผมเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบเก้านะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผมเหรียญกลมนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมมีรอยจานนะครับเหรียญนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับผมนี่นะครับมีรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าอยาก ชมมุมไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับแต่ถ้าจะให้ง่ายที่สุดก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพระผงของขวัญองค์นี้นะครับผมเอ่อเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับรายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมถักเชือกนะครับน่าจะเป็นของผมไม่ ไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่บุญหรือว่า หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมแต่ด้านในนะครับผมเขย่าดูแล้วเป็นประหลอดยังวิ่งอยู่นะครับพี่ๆอยู่ด้านในเลยนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเชือกถักนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการนี้เอาห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเบี้ยแก้นะครับผมถักเชือกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเบี้ยนะครับผม นี่นะครับหุ้มถักเชือกเก่าๆเลยนะครับผม นี่นะครับประหลอดยังวิ่งอยู่นะครับพี่ๆนี่นะครับ เขย่าดูนะครับผมมีประหลอดวิ่งอยู่ด้านในนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมตรงนี้จะมีเป็น ติดแผ่นทองด้วยนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นกรุวังหน้านะครับผมพระสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับผมเนื้อองค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ไลน์ แอดเลยนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับผมสาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนาคปรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับนาคปรกหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆพระนาคปกองค์เล็กองค์นี้นะครับผมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมนาคปกหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวกันได้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์เล็กๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้นะครับสำหรับรายการสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแต่เนื้อจะเก่ามากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมสำหรับพระผงนะครับผมหลวงปู่เผือกกุศะนะครับท่านใดสนใจพร้อมกันกับองค์ที่สิบห้านะครับผมก็พูดคุยราคากันได้นะครับผมยินดีแบ่งปันให้นะครับขอให้พี่ๆถูกใจนะครับนั้นนะครับผมผมก็ยินดีแบ่งปันให้ทุกรายการนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมยินดีนะครับพี่ๆเห็นไหมครับยินดีมากๆนะครับผมที่พี่ๆเข้ามารับชมทางช่องของผมนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามไว้ให้ผมกันด้วยนะครับพี่ๆก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมขออีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดที่รับชมและชอบใจรับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมสอบถามเข้ามาขอดูกันได้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ